สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนกันแล้วกันครับ
จากไป
มื้อนี้อยู่กับติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยลำเพลินโชว์ Official นะครับผม มื้อนี้กะ อาหารรอๆแหละๆครับซ้อมรับ พี่น้องครับผม มื้อนี้ มาหารอกินข้าวครับ มื้อนี้มาหารอกินข้าวครับผม เอ้แล้วกะ เอ้แล้วกินสู้กินครับโอ้ อันนี้หมกหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ก็กินแล้วนะครับว่าคั่นลาบหมูก็กินแล้วโอ้ มาอยู่ลำเพิ่นนี่อ้วนแท้ แต่กำลังห้าสิบโลนี่สิขึ้นเจ็ดสิบโลแล้วนี่
พี่ชายจะได้ร้องเพลงนี้
ครับผมเอาแล้วบ่ครับ สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะแม่บี เบิร์ดละติของ
ไปเลยครับแอดมินเฮ้า
กำลังลงคลิปอยู่ครับ
ลงคลิปมีข่อยวะ
มีแน่นอน
มีแน่นอน เอ้านี่เด้พูดผู้บ่ให้บ่ให้ข่อยพาไปตัวมาหานี่บ่ถือมาหาตัวทำตัวนี้แม่นี่
เมื่อยอยู่ด้วยขนาดเต้นสักมัน
มงหน่อไม้แล้วก็บ่เอาเอาบอสสิว่าให้ มงหน่อไม้
อันนี้ก็ว่าแห้งเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อยครับผม
กำลัง โซไลโซเล
ได้อยู่ดิ อ๋อสวัสดีครับ ฝากช่องน้ำเนียด้วยครับพี่น้อง
ผมว่า
ฝากช่องติ๊กเสดิร์ดลำเพลินลำเพลินโชว์เอ้ยสาวน้อยลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ
เอาแล้ว
มือที่สามแล้วครับมือนี้ ครับผมให้มันได้สามร้อยคนนะครับมือละร้อยผมเก่าดอก ครับขอบคุณครับ
ฝากช่องน้องด้วยนะคะ
ครับผมน้องไม่นะครับเด้อฝากแน่ อันนี้นางเอกเข้านะครับนี่ตอนตอนพระท่านเป็นยักษ์ ผู้บักงามพี่น้องพอเป็นยักษ์ออกมานี่ตางามคือกันครับมิตรผู้เสียงดีๆครับ
เป็นยากก็งามครับ
นะครับอันนี้ไอ้สร้างครับผม ไอ้สร้างคนยังสร้างนะครับอุ้ยผมคนละคนครับ
เป็นยักษ์
คนละคนครับ
คนละคนครับคนละคนครับ
ตาเป็นปางปาง
สวัสดีครับ
โอ้ย
ต่างมันยักษ์แปลง
มุมปีว่าน่าผมอยู่เนาะ
เขาจะไปจังไหนมาที่นี่
มันโรน
นี่นะครับบรรยากาศรอบ
สาขาย่อยอยู่อยู่
ๆเอาไปเบิ้งครับพี่น้อง
โอ้ยมุมปีมันว่าผมนี่เนาะ
ไปเบิ้ง
มันโรน
ยังสิไปยูมันออกมาติล่ะ
เอามาอยู่มันขั้นเลย
เอาปกบ่เอาปกบ่ เอาปกบ่
นี่แล้ว
ดี อาณาจักรสาวหน่อย ใจสา ครับฝากขี่รถไก่นะเฮียนฝากบีบแต่เท่ด้วยครับเด้อ ทางผ่านพอดี อาพนักช่วยอุดรครับ คุณแม่ครับ อันนี้ก็อยู่บ้านครับ มาหาเลาะกินข้าวน้ำเพลิน ตอนนี้ก็นัดซ้อมบ่ายโมงครับผมแล้วก็เขาไปห้องซ้อม เฮ้ยทางคุณครับทางคุณทางคุณ พอแล้วพอแล้ว โอ้ วงไงกำลังซ้อมครับสาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง กำลังซ้อมครับผม มาจอบเบิ่งนี่ แต่ข่าวว่าถือเลขหลายครับ
ครับ
พี่ใหญ่กันใช่
ครับเก้าศูนย์เก้างวดหน้ากูหายเลยคนละมือ
สวัสดีครับ
ศูนย์เก้างวดหน้าเด้อ
ศูนย์เก่าเต็มเต็มเด้อจ้า
พาบารมีนำเด้อพ่อ
อีงัวมึงว่าดู
สวัสดีครับ
มึงว่าดูหลายมึงว่าดูหลาย
อย่าไปบอกว่าถือไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาธุเด้อ ศูนย์เก่าเลยเด้อสาธุ
แม่น
ออกศูนย์เก่าเด้อผู้ละหมื่น
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หายเลยพูละหมื่น
เอียงล่ะบอกเลขบ่
บารมีค่ะบารมีหอดพญากัน
ขอบารมี
ถ้าบ่ถือเอามายืมกับ
ใส่เนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
พูละร้อย
อะ ผู้ละร้อยเลย
คุณพ่อสงกรานต์
โอ้ย
เออ
อีนี่ไปหอดพระสงกรานต์
คอย
ช่วย
พุ่นซัว
ก็สิได้คอยก็สิได้ใส่กระทาอุ้งอิงละสั่น
ดูเลยเด้อ
เอาเฮ็ดอะไรโอ
โอมอุ้งอิงอุ้งอิงศูนย์เก่าศูนย์เก่าและศูนย์เก่า
สาธุ
งวดสิมานี่บ่ครับศูนย์เก้า
มานี่ศูนย์เก่าเด้อ
เมื่อคืนฟันบ่รถเสีย
อืม
อันได้ไหมเนาะ
เห็นบางวันที่แล้วเขาว่า ศูนย์เก่ากับสี่เก่าไปซื้อเลข
ฝันว่ารถเสียพี่น้อง
ยังได้ฝันมานอนจอเจ้าของไหม
สองตัว นอนจอมันโศก
เฮ้ย
เลขออกเต็มเต็มเลย
ตัว โศก อืม
สื่อจักใบสันสีเก่า
สี่เก่าประมาณ สี่สิบใบ
แต่ว่า
เฮ้ย
เก่าสี่สองใบ
เก่าสีได้
ได้
ก็ยังใครอยู่
ได้ทุนคืนพอดี
บ่ทุนแม่มันจะไหน
เออขาดขาดอีกสองขาดอีกสองขาดอีกสอง
มาทุนแม่จะได้สี่ห้าสิบใบอันนี้สองใบหนึ่งไหม
วันนี้เพื่อไปทำไมว่าประกาศลงเฟซเหรอไหม
สอง
ก็พอดีเลยล่ะพ่อ
กำลังเอาจิกดอะไร เรียกขนมแน่ว่าที่ว่าอยู่
สองใบกับสี่พันอันสี่สิบใบกับสี่พัน
เลขอื่นอีกดิ
เลขเงินกับสร้างมันเอาแต่ทุนตัวนี้ก็พอ
อุ้ยเราซื้อเบิร์ดไลท์กว่าสี่พันไหมล่ะ
บ่เฮาถือตัว
แหม่
อืม
นี้แหมเฮาก็เอาแต่ทุนตัวนี้ตัวอื่นเอาใหม่
โอ้โทษโทษ ป้า
อ่าโทษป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 าโทษ
เนาะ
อันอันนี้ให้เบิกกันป่ะนี่อันนี้ให้เบิกมันป่ะ
อีง่วงเอ
บ่นะ
เอาเบิกกันเนี่ย
้ย
เพิ่นซื้อหยังก็เพิ่นซื้อหยังก็
ไปพ่อไปกินข้าว
บ่ต้องบอกชื่อ
อืม
แม่สวิต
บอกว่า แม่ฮัก
แม่อุ้งหญิง
อุ๋งอิง
โอ้แม่
แม่ฮักอุ๋งอิงจากสวิตเซอร์แลนด์ นั่นล่ะ
พ่อบอกพี่พวนพ่อ
ฮะ
ป้าพี่น้องป้า
พูดอ่ะ
ปัด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังละเลย
เปิดคลิปแบบปัด
ไม่ยังละเอ้ยนั่นน่ะ
พี่น้อง
โต้ยังวะ
หน้าหน้าคล้ายๆกันเลย
โอ
ชี้ค้ล้ายๆกัน
โอ้ยตาเท่าไหม
ไอ้เบิร์ดสโตรูด
สีแบบนี้ก็ย่ำเท่าเด้พอ
ตาเท่า ฮะ
สีนี้ก็ย่ำเท่าเด้สีม่วงก็ย่ำเท่า
เออ
เออเออเอาเอา
หนู
สีเขียวดิเอาเขียวซะ
แต่ว่า สีเขียวเด้
เขียวก็ย่อมเขียวเด้อ
พวงใหญ่เนาะสีเขียวเนาะ
ขอบคุณครับ
จะมือใจายมากเลยอีกสองสามเจ้า
พี่น้องครับ อันนี้
อัน
เอาดิ
ให้สัมผัสนะครับ
คุณแม่
อัน
จะบ้านแมวยังอีก
เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่เป็นไงครับเมื่อวานนี่
เอาคือหาย
เดี๋ยวถ่ายคลิป
ฮะ
เมื่อวานนี่คือได้ข่าวว่าแห้งแท้
ขอบคุณแม่ครับ น้องหญิงครับจากสวิตเซอร์แลนด์พี่
ผมมาว่าท่านหมู่
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
น้องครับ หนึ่งเดือนคะแนนครับ
ขอบคุณ มาลัยน้ำใจนะ
พี่น้องครับ ผมสิเก็บเงินนี่
เขาบ่ได้ให้มึงเด้เขาได้หาให้อาจารย์บานหาพัน
อืม
มึงหาพัน
เอาเข้ากับน้ำกันเดี๋ยวพอเขาเห็นมาลัยคนละพ่วงอยู่ดอก
โอเค
นี่แหละครับผมพี่น้อง
เออให้อาจารย์มาหาพัน
เขาก็อยาก
นี่นี่ครับ
อ๋อสวัสดีพ่อหลอดด้วยนะครับ
เปิดฤดูกาลครับมาแล้วครับเอาถือไว้
เปิดผม
ถือถือ
อ่าเงาะน้อยครับ
หน้าใหม่
เอาเศรษฐีครับเศรษฐี
ซ่องเงาะน้อยป่ะเนี่ย
นี่ยังน่ะ
เอาไอ้ใช่หรอปะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอิดมาหวานตะเวนแท้
เพราะว่าแล้ว
มือนั้นมีมีแอร์
อันหัวค่ะ
ได้ล่ะ
มีอยู่แต่ว่าเขาซื้อใส่หัวก่อน
ไปเอื่อยโซ่แน่
สองคนนี้หมาจริงๆนะครับ
จากไสจากไส
โอ้จาก
จากแม่ฮักน้องอิง
ไม่ฮัก
แม่ฮักน้ององอิงนะครับเจ้าน้อยกับแม่ฮักน้ององอิง
ดีใจมากเลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแฟนน้องอุ๋งอิง
ฤดูกาล เปิดฤดูกาล
เขาก็ยื้อ
ครับ
ขอบคุณนี่แม่หลายๆ
ข้อซองยังสิล่ะ
สวัสดีครับช่องอาจารย์บาสครับ
ค่ะพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากช่องนั้นไม่ได้ครับอาจารย์บาสครับ
เขาก็ได้ยื้อข้อซอง
ต้องซื้อว่ายัง
ซ่อนยังเนี่ย
ช่องติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official ครับ
เอาวะ เอาไข่ๆแล้วเนาะ
ติ๊กเสด็จลำเพลิน
ผม
สาธิตน้อยไหม
ครับฝาก
เอาพี่น้องครับ
ช่องมาหน่อยน้ำเนเด้อ
เอ้ยนี่เด้
ครับฝากพี่น้องน้ำเนี่ยครับ
หนูน้ำท่านนาไอ้หนูนึกถึงอันน้ำอันน้ำน้ำเสื่อน สาธิตน้อยไหม
เรียกว่า
ต้มหัวกุด มันยังจืด
สาธิตหน่อยล้มขอบคุณ
โอ้เจ๊
ผมล่ำมาเป็นครับพี่น้องผมซักเป็นอย่างเดียวครับผม
คือเนี่ย เป็นแห้งแล้ว
เอาบักงอมันเนี่ยมันมันมันไทยอะไรทำนี่
มันไทยทำนี่แหละ
เอา
หากินง่ายเนาะ
ครับจังไรก็ฝากซองน้ำเนเด้อครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผม
ฝากช่องอีกพี่น้อง
ฝากซองอีกคือเก่าครับผม
รอบที่สองแล้ว
รอบที่สองครับฝากอีกคือเก่าครับผมติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official ครับฝากเป็นคนติดตามกด
เออ
subscribe น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปติดตามกันเยอะๆนะทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้า
เป็นยังเอก
ไอ้ข่อยมาแล้ว
สวัสดีอาจารย์เอก
โอ้
โอ้ไอ้สวัสดีครับไอ้
ยเอก นี่ล่ะพระเอกข่อยจะข่อยสิล่ำใส่ของจังสิ
เออกะจิว่ากะจังว่าอยู่นี่แหละ
มาหอเขาให้เมื่อยแล้ว
เอา
เงินพอกัน
เขาสอบแล้วแล้วไปใส่มา
ก็แม่นเขาจะเอาอยู่ประชุมใส่ห้องประชุม
พระเอกเนี่ยมุมนี่แหละเนาะไอ้บ่พาน
เออ โอ้
เออนี่มุมนี่ไอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยืนเฮี้ยกันไหมกันนะบ่เห็นปะ
พระเอกกับนางเอกได้ลำเรียง
บ่บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็น
ลำเรียงยังไม่ได้ ลำเรียงยัง
เฮ้ยยังกูลืมเลยวะปีที่แล้ววะปีที่แล้ววะตัดอ้อยซอยไอเนี่ย
ตัดอ้อยซอยไอ้เนี่ย
ตัดไว้ใส่ดิ
จังว่าลำเอียงเขาว่าแต่ข่อยกับเบาเอกเป็น
โอ้ยเขาต้องยุบพี่
แต่ว่าแปลกนี่
พระเอกนางเอกเขามาถ่ายรูปมุกข่อยจังว่า
เมืองเมืองสไตล์การแต่งตัวแล้วต้องแต่งตัวแบบนี้เท่านั้น
อืม
อุ้ยไข่คนเป็นหลักมาแต่ลำง่วง
จังสิเป็นนายเอก
แน่น
นี่ล่ะ
มันต้องมีสุดเราต้องใส่สุดลายสุดสีเขียวสีนั่นมัน
ตัดอ้อยเนี่ย
เบาเอกต้องหมอเอาสุดสีเขียวข่อยตัดมาคูแล้วเรามาคูน้ำข่อย
ทรงผมก็คือกันอยู่เด้
มันบอกไอ้เจ้ายิ้มเนี่ยเจ้าภูมิใจเนี่ย เจ้ายิ้มเนี่ย
ซ้อมงานเอายังแบบแล้ว
เจ้ายิ้มเนี่ยว่า
ไปซ้อมคนอ่ะเริ่มประชุมแล้ว
สอบยังขอเร็วเร็ว
ซ้อมแล้ว
พวกหนึ่ง
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวสิเขาไป
เดี๋ยวไอ้ก็มัน
สอบเร็วเร็ว
ซ้อมกันนะครับ ประชุมก่อนนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับผม
แล้วดนตรีเขาจะโมง
มื้อนี้หกโมงแลงครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับพบกันคลิปต่อไปครับจังไรฝากกดซับ
เอาอีกที่หกโมงแรก
พร้อมเลย
ตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่นะครับเพื่อฝากช่อง
ผู้ใดว่างเขามาลองเลย
ติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับฝากเป็นลูกในบ้านหวานในสวนด้วยครับพี่น้องเด้อ
โอเค ง่ายควายไปถึงยังมา
แล้วคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ
ง่ายมันเป็นอย่างแค่
สวัสดีครับ
อันนี้ยังวะ